วันนี้ค่ะนำเสนอเลยค่ะ สอง คันนี้เลยเป็น Revo Smart Cab นะ เครื่องยนต์ สองพันสี่ ค่ะ มีเป็นเกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้ สอง คันนี้ห้ามพลาดเลยสำหรับท่านใดค่ะ อยากได้รถกระบะไปพร้อมใช้งานนะ ปรึกษาส้มโอได้เลยวันนี้ขออนุญาตแนะนำเลยค่ะ ราคาดีคุ้มๆ สอง คันนี้เลยเพิ่งเข้ามาเลย เดี๋ยวดูคันสีขาวก่อนค่ะ คันสีขาวเป็นรุ่น Revo Smart Cab นะ ทุกอย่างเดิมๆล้อไซส์ สิบหก ค่ะสำหรับคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดาค่ะสำหรับสีขาว ไมล์น้อยมากเลยไมล์อยู่ที่ แปดหมื่นเก้าพัน เท่านั้นเอง ราคาดีมากเลยนะ ถอยจากป้ายแดงเป็นแสนกว่าบาทเลย ราคาเพชรยนต์ขายอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ราคานี้ใครได้ไปคุ้มมากเลยนะ สภาพใหม่กริบจริงๆสำหรับรถคันนี้ค่ะ เป็นรถพร้อมใช้งานเนาะเกียร์ธรรมดาสำหรับท่านใดที่อยากได้รถไปใช้เพื่อบรรทุกคันนี้ ห้ามพลาดเลยค่ะ ราคาดีมากมาดูภายในค่ะว่าภายในมีออปชันอะไรกันบ้างสำหรับรถพร้อมใช้งาน กระจกไฟฟ้ามาแล้วค่ะ ปรับมุมมาแล้วเรียบร้อยค่ะ ตัวนี้ค่ะ เป็นพวงมาลัยเป็นฟังก์ชันการใช้งานปกติเนาะใช้งานง่ายแน่นอนค่ะ แล้วก็ในส่วนของ ตัว มาตรวัด อา เป็นอนาล็อกนะ เป็นก็คือเป็นตัวเลขหน้าปัดดูง่ายค่ะ พิเศษมากเลยนะ นี่ขนาดรุ่นเริ่มต้นค่ะ ออปชันยังได้มาครบเลยค่ะสำหรับตัวหน้าจอค่ะ เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้แล้วเรียบร้อยค่ะ แล้วก็ในส่วนของ ตัว แอร์ อ่ะก็ปรับได้ แยกได้ปกติตัวนี้ค่ะเป็นเกียร์ธรรมดาเนาะก็สำหรับท่านใดที่อยากได้รถแรงๆไว้ขนของ หรือชอบความแรงนำไป ตกแต่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าอยากได้รถซิ่งๆก็ดูได้ค่ะ เกียร์ธรรมดาราคาดีๆ ที่เพชรยนต์เลย ด้านหลังค่ะเป็นเบาะแคปเนาะมีเบาะแคปมาให้แล้วเรียบร้อย มีพรมให้ เอ่อมี แม่แรงเครื่องมือยังอยู่ครบนะคะสำหรับคันนี้ของค่อนข้างที่จะสมบูรณ์มากเลยค่ะ ตัวนี้เป็นรถกระบะพร้อมใช้งานค่ะ สีขาวเลย ราคาดีใส่กระบะไลเนอร์มาแล้วเรียบร้อยค่ะ คันนี้มีกันชนท้ายด้วย ได้ไปคุ้มค่ามากเลยปึ๊บ คือออกรถไปก็คือใช้ได้เลยค่ะสำหรับคันนี้ใหม่กริบจริงๆเลย ห้ามพลาดเลยสำหรับเกียร์ธรรมดาคันนี้ ราคาดีอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะ ใครได้ไปสนใจ อยากได้ด่วนๆทักหาส้มโอเลยนะ มีคันเดียวเลยค่ะ เดี๋ยวพาชมนะคะ ก็ออปชั่นเป็นรถเน้นพร้อมใช้งานเนาะเดิมๆ แต่สภาพใหม่กริบจริงๆ ราคาดีด้วย เดี๋ยวเราไปดูค่ะ ในส่วนของเกียร์ธรรมดาจบแล้ว เราพาไปชมในส่วนของเกียร์ออโต้กันบ้างค่ะ รุ่นเดียวกันปีเดียวกันเป็นปี ยี่สิบเอ็ด แต่ว่าคันนี้เป็นสีพิเศษเลยเป็นสีเทาดำค่ะสำหรับ Revo Smart Cab สองจุดสี่ เกียร์ออโต้คันนี้เลย ไมล์น้อยอีกแล้ว คันนี้ก็มาอยู่ที่ หกหมื่น เท่านั้นเอง ราคาดีมากเลยอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ราคาดีจากเพชรยนต์นะ ถอยจากป้ายแดงแสนกว่าบาทเลย มาดูบ้างค่ะว่าฟังก์ชัน เป็นรุ่นเริ่มต้นเนาะเป็นรถแบบเน้นใช้งานนะคะ แต่ว่าขับขี่ได้ทุกท่านเลยสำหรับเกียร์ออโต้คันนี้เลยค่ะ กระจกไฟฟ้ามาแล้วเรียบร้อยค่ะ แล้วก็มีในส่วนของ ตัวหน้าจออ่าตัวหน้าจอแล้วก็ตัวพวงมาลัยก็เป็นกระบะพร้อมใช้งานเนาะใช้งานง่ายเบื้องต้นค่ะ ใช้งานไม่ยากเลยสำหรับรุ่นนี้ค่ะ แต่ว่าพิเศษนะ นี่ขนาดรุ่นเริ่มต้นนะ ในส่วนของ Revo ก็ให้มาในส่วนของหน้าจอที่เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้เรียบร้อยแค่เพียงเสียบสายค่ะ หน้าจอเป็นทัชสกรีนมาแล้วเรียบร้อยเลย ใช้งานง่ายจริงอะไรจริงไม่ยุ่งยากด้วยนะไม่ซับซ้อนเลย ใช้งานง่ายได้ทุกท่านเลย เป็นเกียร์ออโต้นะคะสำหรับคันนี้ค่ะ เป็นเบาะผ้าค่ะในรุ่นเริ่มต้นเบาะผ้าจากทางโรงงานเดิมๆเลย ด้านหลังก็มีในส่วนของ รถแคปเปิดได้ มีเครื่องมืออุปกรณ์ แม่แรงทุกอย่างครบ ทุกอย่างครบเลยค่ะ สมบูรณ์เลย สำหรับคันนี้เลยห้ามพลาดเลยนะคะ ท่านใดที่อยากได้รถพร้อมใช้งานสีสวยสโมมีให้เลือกทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้คันนี้เป็นเกียร์ออโต้ค่ะ ขับขี่ง่ายใช้งานง่ายได้ทุกท่านเลยสำหรับท่านใดที่ อยากได้รถขับง่ายๆก็ดูเป็นเกียร์ออโต้ก็ได้ค่ะ แต่ว่าสโมเอามาให้เลือกเพราะว่ามันมีรถเข้าใหม่มาเนาะก็ขออนุญาตนำเสนอ ส่วนคันนี้อย่างที่บอกค่ะมันใหม่กริบจริงๆนะ แบบไม่อยากให้พลาดเลยค่ะสำหรับคันนี้ราคาดีนะ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะสำหรับรุ่นเกียร์ออโต้ค่ะ แล้วก็ วันนี้ก็มาเปรียบเทียบเนาะ สองสีรุ่นเดียวกันปีเดียวกันเลยราคาดี ตัวนี้ที่เพิ่งจบไปค่ะ เป็นเกียร์ออโต้ Revo สองจุดสี่ เป็น Revo Smart Cab สองจุดสี่ เกียร์ออโต้สีเทาดำอีกคันนึงค่ะ ราคาดีเช่นกันมาใหม่เหมือนกันค่ะสำหรับคันนี้ค่ะ ไว้ ขนของบรรทุกของเครื่องแรงๆสำหรับบางท่านที่ชอบขับเกียร์ธรรมดาเนาะเพราะว่ารอบมันได้อะไรเงี้ยก็ดูคันนี้ได้ค่ะ ราคาดีเช่นเดียวกัน คันนี้เป็น Revo Smart Cab สองจุดสี่ Entry เกียร์ธรรมดา คันนี้ราคาอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท มาดูค่ะ แล้วก็คันนี้อยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท สนใจซื้อสดหรือจะไฟแนนซ์ ทักหาส้มโอที่เพชรยนต์ได้เลยนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องให้ส้มโอด้วยนะ